สวัสดีครับ วันนี้ แทงยังไง ให้ได้ หมื่น ภายในสามตานะครับ ถ้าเราถูกสามตาเราก็จะได้เป็นหมื่นเลยนะครับผมนะ เขาเรียกแทงทวีคูณนะครับผมนะ ตาแรกผมจะใส่ไปที่ สองพัน บาทนะครับ มาดูกันนะครับ มาดูกันนะ อ่าผมสามแต้มนะครับ มันบอดนะครับ อ่าเรียบร้อยผมสามแต้มนะครับ มันบอดนะครับ ผมมันบอดนะ อ่าตาที่หนึ่งนะครับ ผมได้มาสองพันนะครับ ผมได้มาสองพันนะ ผมก็จะใส่ตาที่สองไปสี่พันบาทนะ ผมก็จะใส่ตาที่สองไปสี่พันนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ผมได้กำไรอยู่สองพันนะ ถ้าผมแทงถูกตานี้ผมก็จะได้หกพันบาท อ่าแล้วเรามาดูกันนะครับว่าแทงสามตาเราจะได้กำไรถึงหมื่นหรือเปล่านะ อ่าตาที่สองนะครับ ตาที่สองนะ อ่าเรียบร้อยนะครับ ผมป๊อกแปดไปแล้วนะครับ ตอนนี้ผมได้กำไรอยู่ หกพัน บาทแล้วนะครับ หกพัน บาท อ่า พอผมได้ตาที่สองตาที่สามผมก็จะใส่ไป แปดพัน บาทนะครับ ผมจะใส่ไป แปดพัน บาทนะครับ เห็นไหมครับ โอเคนะครับ อ่าแล้วเรามาดูกันนะครับ หกพัน บวก แปดพัน นะครับ เป็น หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับ เราจะได้หรือเปล่านะครับ ภายในสามตาเท่านั้นนะ สามเราเล่นแค่สามตานะครับ เราจะได้กำไร หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับ ถ้าเราถูกตานี้นะ เล่นแบบนี้เขาเรียก ว่าแทงทวีคูณนะครับ ได้เท่าไหร่ก็ใส่เพิ่มไปเท่านั้นนะครับ มาดูกันนะครับ เราจะบวกหรือเปล่านะครับ วันนี้นะ ภายในสามตานะ อ่าผมป๊อกแปดอีกแล้วนะครับ ผมป๊อกแปดอีกแล้วนะ อ่าสรุป ผมบวกนะครับ ผมวันนี้นะครับ ผมแทงสามตาได้กำไร หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับ อ่านะครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ผมนะ เดี๋ยวผมจะมีแนวทางดีๆมาบอกให้อีกเรื่อยๆนะครับ